คือในโลกทุกวันนี้ที่มันวุ่นวายมากๆนะครับ แข่งขันสูงทุกอย่างต้องเร็วไปหมด
ใช่ค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่าเราเหมือนกำลังวิ่งตามอะไรบางอย่างที่ไม่รู้จบคำถามนี้แหละครับ ที่พาเราย้อนกลับไปดูเอกสารและงานวิจัย ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับภูมิปัญญาเก่าแก่กว่า 2,000 ปี
อืม
นั่นก็คือปรัชญาเต๋าครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้มาเราจะมาดูกันว่า ปรัชญาที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย สงบนิ่งแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงในยุคที่วุ่นวายที่สุดยุคหนึ่งของจีน แล้วก็แนวคิดหลักๆ ที่คนมักจะเข้าใจผิดกันอย่างคำว่า อูหวย
ออกคำนี้ได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ และที่น่าทึ่งคือเราจะเห็นว่าแนวคิดพวกนี้มันไม่ได้เก่าไปตามยุคสมัยเลยนะคะ แต่มันกลับไปปรากฏอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง ตั้งแต่ศิลปะการต่อสู้ไปจนถึงวิธีคิดของคนอย่างสตีฟ จ็อบส์
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือการเจาะให้ถึงแก่นเลยว่าจริง ๆ แล้ว เต๋าเนี่ย หัวใจของมันคืออะไรกันแน่ แล้ววิถีแห่งธรรมชาติที่ดูเรียบง่ายแบบนี้ จะกลายมาเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการชีวิตให้เราในยุคนี้ได้จริงหรือเปล่า
อืม
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดที่ฟังดูย้อนแย้งที่สุดกันก่อนเลย คือประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือปรัชญาที่สอนเรื่องความสงบแบบเต๋าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เกิดในยุคที่บ้านเมืองสงบสุขเลย
ตรงกันข้ามเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่มันกลับถือกำเนิดในยุคที่เรียกว่ายุคจั้นกัว หรือ Warring States Period ซึ่งในเอกสารบรรยายไว้ว่าแผ่นดินจีนตอนนั้นคือ แตกเป็นเสี่ยงๆเลย
ใช่ค่ะ รบกันไม่หยุดหย่อน เป็นยุคแห่งความโกลาหลอย่างแท้จริง
แล้วความโกลาหลนี่เอง
ถูกต้องค่ะ ความวุ่นวายที่ยาวนานเป็นร้อยร้อยปีนี่แหละค่ะ ที่มันเหมือนเป็นเตาหลอม บีบคั้นให้นักคิดต้องหาทางออก จนเกิดเป็นยุคที่เรียกว่าร้อยสำนักความคิดขึ้นมา
Hundred Schools of Thought.
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละสำนักก็เสนอใบสั่งยาที่ต่างกันไป เพื่อรักษาบ้านเมืองที่กำลังป่วย
ถ้าพูดถึงยุคนั้น คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงขงจื้อก่อนเลย
อืม
ที่เสนอทางออกด้วยการวางระเบียบสังคมให้เข้มแข็ง มีจารีประเพณีที่เรียกว่าหลี่ มีคุณธรรมที่มนุษย์ต้องยึดถือ
คือเชื่อว่าต้องมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนถึงจะสงบสุข
ใช่ครับ
ขงจื้อเชื่อแบบนั้นค่ะว่า ทางรอดคือการสร้างโครงสร้างที่มนุษย์กำหนดขึ้นมา แต่เต๋ากลับเสนอแนวทางที่สวนกระแสอย่างสุดขั้วเลย
สวนกระแสยังไงครับ
คือมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งชี้เลยนะคะว่า เต๋าเนี่ยเป็นปฏิกิริยาต่อความล้มเหลวของการปกครองในยุคนั้น คือในเมื่อกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น มันนำมาซึ่งสงครามและความทุกข์
ครับ
งั้นเราลองหันหลังให้มันทั้งหมด แล้วกลับไปหาสิ่งที่เป็นต้นฉบับดั้งเดิมที่สุด นั่นก็คือธรรมชาติ
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าในขณะที่ขงจื้อบอกว่า เราต้องสร้างระเบียบให้มากขึ้น เต๋ากลับบอกว่าไอ้ระเบียบที่พวกคุณสร้างนั่นแหละ คือปัญหา
ใช่เลยค่ะ
โห เป็นการตอบโต้ที่แรงมากเลยนะครับ
ฝืนธรรมชาติ และเป็นต้นตอของความขัดแย้ง
อ๋อ
ทางออกเลยไม่ใช่การเพิ่มกฎ แต่คือการลดสิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งลง แล้วกลับไปเรียนรู้จากวิถีแห่งเต๋าหรือวิถีแห่งธรรมชาติค่ะ
พอพูดถึงเต๋าผมยอมรับเลยว่าภาพในหัวมันจะสับสนนิดหน่อย
ยังไงคะ
คือมันมีทั้งภาพของนักปราชญ์อย่างเล่าจื้อ กับภาพของวัดเต๋าที่มีนักบวชมีพิธีกรรม ซึ่งในเอกสารก็พูดถึงความต่างนี้ชัดเจนมาก
เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คนสับสนจริง ๆ ค่ะ ในทางวิชาการเขาจะแบ่งชัดเจนเลยเป็นสองสาย คือเต๋าเจีย ที่หมายถึงเต๋าในฐานะปรัชญา
ครับ
และเต๋าเจียว คือเต๋าในฐานะศาสนา
เต๋าเจียก็คือสายปรัชญาที่เรากำลังคุยกันเป็นหลัก ที่มีเล่าจื้อ จวงจื้อใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เต๋าเจียคือรากฐานทางความคิดทั้งหมด เน้นการแสวงหาความสงบภายใน ปรัชญาการปกครอง การเข้าถึงสภาวะอู๋เหวย
ส่วนเต๋าเจี้ยวคือศาสนา
ใช่ค่ะ เป็นศาสนาที่พัฒนาทีหลัง มีการสร้างระบบเทพเจ้า มีพิธีกรรม มีการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อชีวิตอมตะ ซึ่งดูแตกต่างจากแก่นปรัชญาเดิมมาก
แต่ตรงนี้แหละครับที่ผมสงสัย คือถ้าสายปรัชญาสอนให้ปล่อยวาง ไม่ยึดติด
ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นศาสนาที่มีพิธีกรรม มีการแสวงหาความเป็นอมตะไปได้ยังไงครับ
อืคำถามดีมากเลยค่ะ
มันดูเป็นการยึดติดในชีวิตแบบสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันดูขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อปรัชญาที่ลึกซึ้งถูกส่งต่อให้คนจำนวนมาก มันมักจะถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความต้องการพื้นฐานของมนุษย์
ความต้องการพื้นฐาน
ค่ะ ความต้องการคำอวยพร ความกลัวความตาย การมีที่พึ่งทางใจ ปรัชญาของเล่าจื้อและจวงจื้อ จึงถูกนำมาเป็นแกน แล้วสร้างเปลือกที่เป็นพิธีกรรมห่อหุ้มเข้าไป
อ๋อ
แม้กระทั่งเล่าจื้อเองก็ถูกยกสถานะจากปราชญ์ให้กลายเป็นเทพเจ้าองค์สูงสุดไปเลย มันคือการทำให้ปรัชญาจับต้องได้มากขึ้นสำหรับคนทั่วไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าแก่นความคิดมันทรงพลังมากจนถูกนำไปต่อยอด งั้นเรากลับมาที่แก่นแท้ๆของมันดีกว่าครับ มาเจาะลึกที่เต่าเจีย หรือสายปรัชญา เริ่มจากคนแรกเลย เล่าจือ
ปรมาจารย์ผู้ลึกลับ
ใช่ครับ ที่ในตำนานบอกว่าขี่ควายหายไปทางทิศตะวันตก
เล่าจื้อหรือปรมาจารย์ผู้เฒ่านี่เป็นบุคคลที่แทบจะเป็นตำนานเลยนะคะ เรื่องเล่าที่ดังที่สุดคือท่านเป็นบรรณารักษ์หลวงที่เบื่อสังคม เลยขี่ควายจากไป
ครับ
แต่ก่อนจะข้ามด่านสุดท้ายนายด่านขอให้ท่านทิ้งภูมิปัญญาไว้ ท่านเลยเขียนคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ความยาวประมาณ 5,000 ตัวอักษรไว้ แล้วก็หายตัวไปตลอดกาล
ซึ่งนักวิชาการสมัยใหม่ก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด
ใช่ค่ะ แนวโน้มสมัยใหม่เชื่อว่าเล่าจื้ออาจจะเป็นเหมือนนามปากกาของกลุ่มนักคิดมากกว่า
อ๋อ
แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง สิ่งที่อยู่ในเตาเต๋อจิงนั้นน่าทึ่งมาก วิธีการสอนของท่านคือการใช้ปฏิทรสารหรือ paradox
Paradox
ค่ะ อย่างประโยคเปิดเล่มที่ว่าเต่าที่อธิบายได้มิใช่เต่าที่แท้จริง มันเหมือนการบอกเราตั้งแต่แรกเลยว่า อย่าพยายามเอาภาษามาตีกรอบความจริงสูงสุด เพราะมันทำไม่ได้
แล้วก็มีสัญลักษณ์หนึ่งที่ทรงพลังมาก คือน้ำ
ถูกต้องค่ะ เล่าจื้อเปรียบเทียบผู้ที่บรรลุเต๋าว่าเหมือนน้ำ น้ำดูอ่อนนุ่มไม่มีรูปร่าง แต่กลับทรงพลังมหาศาล กัดเซาะเห็นที่แข็งที่สุดได้
แถมยังไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความถ่อมตนและการปรับตัว
มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความแข็งแกร่งที่ยืดหยุ่น น่าสนใจมากครับ แต่เล่าจื้อฟังดูขลุงขลังมากนะครับ
อืม
ทีนี้ในเอกสารก็มีปราชญ์เต๋าอีกคนที่บุคลิกแตกต่างกันสุดขั้วเลย คือจวงจื้อ
โอ้โห คนนี้เป็นขั้วตรงข้ามเลยค่ะ ถ้าเล่าจื้อคือความสุขุมลุ่มลึก จวงจื้อก็คืออิสรภาพที่มีชีวิตชีวา ท่านเป็นปราชญ์อารมณ์ดี ชอบเสียดสีสังคม
วิธีการสอนก็ต่างกันด้วยใช่ไหมครับ ไม่ได้ให้ทำคมลึกซึ้ง
ไม่เลยค่ะ ท่านสอนผ่านการเล่านิทานเปรียบเทียบที่ทั้งตลกและบาดลึกไปถึงแก่น
เรื่องที่ดังที่สุดก็คือความฝันผีเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ที่ท่านฝันว่าตัวเองเป็นผีเสื้อที่โบยบินอย่างมีความสุข
แล้วพอตื่นขึ้นมาก็เกิดคำถามว่า เราคือจวงจื้อที่ฝันว่าเป็นผีเสื้อ หรือแท้จริงแล้วเราเป็นผีเสื้อที่กำลังฝันว่าเป็นจวงจื้อ
ค่ะ แค่เรื่องเล่าสั้นๆนี้ ก็สั่นคลอนความคิดเรื่องตัวตนและความเป็นจริงของเราได้อย่างรุนแรงเลย
แล้วก็อีกเรื่องที่ผมอ่านแล้วอึ้งไปเลยคือ ตอนที่ภรรยาของท่านเสียชีวิต เพื่อนไปเยี่ยมแล้วเจอท่านกำลังนั่งตีภาชนะร้องเพลง
อืม
เพื่อนก็ตอบว่า ท่านกลับตอบว่า ตอนแรกก็เสียใจ แต่พอคิดดูแล้วการเกิดแก่เจ็บตาย มันก็เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ เหมือนฤดูกาลที่ผันเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ท่านมองว่าการไปร้องไห้โศกเศร้าก็เท่ากับว่าเราไม่เข้าใจกฎของธรรมชาตินั่นเอง
คือท่านมองโลกได้ทะลุปลุกโปร่งจริง ๆ
สำหรับจวงจื้อ เป้าหมายสูงสุดคือการมีชีวิตที่ท่องไปอย่างอิสระ ปลดปล่อยจิตใจจากพันธนาการของสังคม ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความเป็นความตาย
อ้าวล่ะครับ จากปรัชญาของสองท่านนี้ มาถึงแก่นแนวคิดที่เป็นหัวใจของการปฏิบัติ ซึ่งมีคำหนึ่งที่ผมว่าคนเข้าใจผิดมากที่สุดเลย คือคำว่า อูเหวย
คำนี้เลยค่ะ
พอได้ยินครั้งแรกก็คิดเหมือนหลาย ๆ คนว่ามันคือการไม่ทำอะไรเลย ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นข้ออ้างของความเกียจคร้านนะครับ
นั่นคือความเข้าใจผิดยอดนิยมเลยค่ะ อูเหวยไม่ได้แปลว่าการนอนอยู่เฉยๆ หรือ non action แต่ความหมายที่แท้จริงคือ การกระทำที่ลื่นไหลไปตามธรรมชาติ หรือ effortless action
Effortless action.
ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับแนวคิดสมัยใหม่ที่เข้าใจง่ายที่สุด ก็คือสภาวะที่เราเรียกว่า
Flow state เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ภาวะลื่นไหลที่เราจดจ่อกับอะไรบางอย่างจนลืมเวลาทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างราบรื่นเหมือนมันเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืน
อ๋อ อย่างนักดนตรีที่เล่นโซโล่ หรือนักกีฬาที่กำลัง top form
สภาวะแบบนั้นเป๊ะเลยค่ะ เป็นการกระทำที่ปราศจากเจตนาของอัตตาเข้าไปบงการ ในคัมภีร์จวงจื้อมีเรื่องเล่าที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุด คือเรื่องของพ่อครัวติง
พ่อครัวติ่ง
ค่ะ เขาเป็นพ่อครัวหลวงที่ชำแหละวัวมา 19 ปี โดยที่ไม่เคยต้องลับมีดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เป็นไปได้ยังไงครับ มีดน่าจะทื่อไปนานแล้ว
เพราะเขาไม่ได้ใช้แรงสับเข้าไปที่กระดูกค่ะ เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็เห็นวัวเป็นตัวตัวๆแต่พอทำไปนานๆ เขาไม่ได้มองด้วยตาแต่ใช้จิตสัมผัส เขารู้โครงสร้างของวัวทะลุปรุโปร่ง จนสามารถเคลื่อนมีดไปตามช่องว่างระหว่างข้อต่ออย่างเป็นธรรมชาติ
โห มีดของเขาก็เลยไม่เคยสัมผัสกับอะไรที่แข็งเลย
ถูกต้องค่ะ
นี่มันเป็นภาพที่น่าทึ่งมากนะครับ มันไม่ใช่ความขี้เกียจเลย แต่คือการไปถึงจุดสูงสุดของความเชี่ยวชาญ จนงานที่ยากกลายเป็นเหมือนการเต้นรำ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ต่อสู้กับปัญหา แต่ไหลลื่นไปกับมัน นั่นคือแก่นของอูเหวยเลยค่ะ
แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรครับ ในโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนต้องใช้ความพยายามและการฝืนใจตลอดเวลา
คำตอบของเต๋าอยู่ที่อีกสองแนวคิดที่เชื่อมโยงกันค่ะ คือจื้อหรานและภู จื้อหรานแปลตรงๆว่า ความเป็นเช่นนั้นเองหรือสภาวะธรรมชาติแท้ๆของสิ่งต่างๆ การปฏิบัติแบบเต๋าคือการกลับคืนสู่จื้อหลานของตัวเอง คือการเลิกพยายามเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเรา
แล้วภูล่ะครับ ในเอกสารแปลว่าท่อนไม้ที่ยังไม่ได้แกะสลัก
ภูคือสัญลักษณ์ที่งดงามและสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ ลองนึกภาพท่อนไม้ท่อนหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกมนุษย์นำไปแกะสลัก เป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจง
ครับ
ท่อนไม้นั้นอาจจะดูเรียบง่าย แต่ในมุมของเต๋า มันคือสภาวะที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด มันสามารถเป็นอะไรก็ได้
แต่ทันทีที่มันถูกแกะสลักเป็นเก้าอี้ มันก็มีประโยชน์ในฐานะเก้าอี้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สูญเสียศักยภาพในการเป็นสิ่งอื่นไปทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ
ผมเริ่มเข้าใจแล้ว โลกของเราผลักดันให้เราต้องแกะสลักตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ต้องมีป้ายกำกับ มีตำแหน่ง มีบทบาทที่ชัดเจน
ถูกต้องค่ะ ปรัชญาเต๋าจึงสอนให้เรากลับคืนสู่สภาวะภู คือสภาวะดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ เรียบง่าย ก่อนที่เราจะถูกสังคมและวัฒนธรรมแกะสลัก จนลืมไปว่าธรรมชาติเดิมแท้ของเราเป็นอย่างไร
แนวคิดเหล่านี้มันลึกซึ้งมากนะครับ แต่ฟังดูแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องนามธรรม แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะครับ ภูมิปัญญาพวกนี้มันได้ทิ้งมรดกอะไรที่เป็นรูปธรรมไว้บ้างไหมครับ
โอ้โห ทิ้งไว้มากมายจนเราอาจไม่รู้ตัวเลยค่ะ ที่ชัดเจนที่สุดคือการแพทย์แผนจีน หรือ TCM ทั้งระบบเลย
ทั้งระบบเลยล่ะครับ
ค่ะ ทฤษฎีทั้งหมดวางอยู่บนรากฐานของจักรวาลวิทยาแบบเต๋า คือมองว่าร่างกายของเราเป็นจักรวาลย่อส่วน โรคภัยไข้เจ็บเกิดจากความไม่สมดุลของพลังงานหยินหยาง และพลังชี่
การรักษาจึงเน้นการปรับสมดุล
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การกำจัดอาการ
ในศิลปะการต่อสู้ก็ชัดเจนมาก โดยเฉพาะไทเก็ก
ไทเก็กคือการปฏิบัติของหลักความอ่อนสยบความแข็ง อย่างเป็นรูปธรรมเลยค่ะ คือการไม่ใช้แรงปะทะแรง แต่ใช้ความผ่อนคลายและการเคลื่อนไหวแบบวงกลม เพื่อเปลี่ยนทิศทางแรงของคู่ต่อสู้
เป็นการฝึกอูเหวย ผ่านร่างกายโดยตรง
ถูกต้องค่ะ หรือแม้แต่ในตำราพิชัยสงครามซุนวู แนวคิดที่ว่า ยอดนักรบคือผู้ที่ชนะโดยไม่ต้องรบ ก็คือหลักการของเต่า เรื่องการเอาชนะด้วยกลยุทธ์ที่ไหลลื่นเหมือนน้ำนั่นเองค่ะ
นั่นคือมรดกในโลกตะวันออก แต่ที่ผมทึ่งมากจากข้อมูล คือแนวคิดโบราณ 2,000 กว่าปีนี้ มันกลับมามีบทบาทอย่างไม่น่าเชื่อ ในโลกตะวันตกยุคใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ อย่างในวงการจิตบำบัด มีการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Taoist Cognitive Therapy ขึ้นมาเพื่อรักษาอาการวิตกกังวล
นะครับ
ค่ะ โดยสอนให้ผู้ป่วยยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แต่กรณีที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของเราตอนนี้
หมายถึงสมาร์ทโฟน เกี่ยวกับสตีฟ จ็อบส์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ สตีฟ จ็อบส์ได้รับอิทธิพลจากปรัชญาตะวันออกอย่างเซนและเต๋าอย่างลึกซึ้ง และปรัชญาการออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่เน้นความเรียบง่ายหรือ simplicity อย่างถึงที่สุด
ครับ
มันคือการสะท้อนแนวคิดพุหรือท่อนไม้ที่ยังไม่ได้แกะสลักได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
เดี๋ยวสิครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันเชื่อมกันยังไง จากท่อนไม้โบราณมาสู่ iPhone
ลองนึกดูนะคะ หัวใจในการออกแบบของ Jobs ไม่ใช่การเพิ่มฟังก์ชัน แต่คือการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง
อ๋อ เขาหมกมุ่นกับเอาปุ่มออก เอาเมนูที่ซับซ้อนออก
ใช่ค่ะ เอาทุกอย่างที่เป็นส่วนเกินออกไปจนเหลือแต่แก่นแท้ที่บริสุทธิ์ เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการแสวงหาผู้ในโลกเทคโนโลยี คือการกลับไปหาสภาวะดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยศักยภาพ ก่อนที่จะถูกความซับซ้อนเข้ามาแกะสลักจนวุ่นวายนั่นเองค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันคือ aha moment เลยนะครับ ไม่เคยนึกภาพเชื่อมโยงกันแบบนี้มาก่อนเลย
อืม
มันคือการนำปรัชญาที่เก่าแก่ที่สุด มาใช้สร้างนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุด
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าภูมิปัญญาเหล่านี้มันอยู่เหนือกาลเวลาจริง
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่าปรัชญาเต๋าไม่ใช่เรื่องลี้ลับบนหิ้งอีกต่อไป
ๆ ค่ะ
แต่มันคือภูมิปัญญาว่าด้วยการลดและปล่อยวาง ในโลกที่สอนให้เราเพิ่มและสะสมอยู่ตลอดเวลา
และหัวใจสำคัญก็คือการกลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมแท้ของตัวเอง
ครับ
สำหรับฉันบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเต๋าที่ยังคงใช้ได้เสมอคือ ความยืดหยุ่นคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงค่ะ มันเหมือนกับต้นหลิวที่ลู่ไปตามลมพายุ
อืม
มันอาจจะดูอ่อนแอ แต่เพราะความอ่อนและยืดหยุ่นของมันนี่แหละที่ทำให้มันไม่เคยหักโค่น ไม่เหมือนต้นโอ๊กที่ดูแข็งแกร่งแต่เปราะบาง
พอเจอลมพายุแรงๆเข้าก็อาจจะหักโค่นลงมาได้ง่ายๆ
ใช่เลยค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังและเห็นภาพชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้จากการเจาะลึกของเราในวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่เชื่อมโยงกลับไปยังแนวคิดหลักที่เราคุยกันมาตลอด ในโลกที่ผลักดันให้เราต้องแกะสลักตัวเองให้มีบทบาท มีตำแหน่ง มีคุณค่าเฉพาะทางอยู่ตลอดเวลา การกลับไปเป็นท่อนไม้ที่ยังไม่ได้แกะสลักนั้น มีความหมายอย่างไร และเราจะค้นพบศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดนั้นในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร